ผู้ที่รักษาบรรดาพระโอวาทของพระองค์ก็เป็นสุข คือผู้ที่แสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 8 มีนาคม 2023 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ มาจากหนังสือไฟของพระเจ้า ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ รับใช้ด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้า ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ หลายครั้งในชีวิตของเราที่เรารับใช้พระเจ้านั้น เราได้รับใช้ด้วยกำลังของเราเอง นั่นคือ ทำด้วยเนื้อหนัง ทำด้วยความคิด ทำด้วยความต้องการที่เป็นของเราเองทั้งหมด โดยที่ไม่พึ่งพาพระเจ้า ไม่ปรึกษาพระองค์ และไม่ขอกำลังจากพระองค์ หลายครั้งเราจึงรู้สึกเหนื่อยมาก รับใช้แล้วไม่เกิดผล หรือเกิดผลเพียงเล็กน้อย แทนที่จะเกิดผล 100 เท่าบ้าง 60 เท่าบ้าง และ 30 เท่าบ้าง ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 40 ข้อที่ 29 ถึงข้อที่ 31 ได้กล่าวไว้ว่า พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย และแก่ผู้ที่ไม่มีกำลัง พระองค์ทรงเพิ่มแรงแม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อย และชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว แต่เขาทั้งหลาย ผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย แต่การรับใช้ด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้านั้น เราจะเป็นดังเช่นนกอินทรีพระเจ้าจะทรงเป็นผู้ที่ทำให้เรานั้นมีกำลังและเรี่ยวแรงที่มาจากพระองค์ ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะรู้สึกอ่อนเปลี้ยเหน็ดเหนื่อย แต่เราจะรู้สึกมีกำลังอย่างมากมาย เพราะพระเจ้าจะไม่ให้เราต้องรับใช้อย่างเหน็ดเหนื่อย พระองค์ทรงประทานทุกสิ่งทุกอย่างเพื่องานของพระองค์จะสำเร็จ และพระองค์ก็ทรงให้ความมั่นใจแก่เราด้วยว่า งานทุกงานที่พระองค์นั้นทรงให้เราทำ เราไม่ได้ทำคนเดียว ไม่ได้ทำด้วยความคิดหรือกำลังของเรา แต่พระองค์จะทรงเป็นที่ปรึกษา ประทานความรอบรู้ และอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราจำเป็นสำหรับงานรับใช้นั้น เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกงานรับใช้ที่พระองค์ทรงมอบไว้ในมือของลูกให้ทำ เพราะลูกรู้ว่าลูกจะไม่ต้องทำด้วยกำลังของตัวลูกเอง แต่ลูกทำด้วยกำลังและความเข้มแข็งที่มาจากพระองค์ และพระองค์จะทรงนำทรงประทานคำปรึกษา ความรอบรู้ และอุปกรณ์ทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับงานรับใช้นั้นแก่ลูก อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านที่เข้าติดตามรับฟังรายการในวันนี้นะคะ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ